ได้ไปอ่านบทความหนึ่งค่ะ ขออนุญาตนำบทความนี้มาอ่านให้แฟนคลับ FC และท่านผู้ชมที่น่ารักได้รับชมรับฟัง เผื่อว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะ บทความของคดีโลก คดีธรรม แอด พัฒนศิลป์ โดยมีใจความระบุว่า เป็นทนายความก็ควรยึดหลักการของทนายความ อย่าไปยึดหลักการของเนติบัณฑิต เพราะแนวคิดของทนายความกับแนวคิดของเนติบัณฑิต เป็นคนละอย่างกัน มีหลักการและเหตุผลที่ไม่เหมือนกัน เนติบัณฑิตเป็นเรื่องการศึกษาตัวอย่าง การใช้กฎหมาย ในทางทฤษฎี โดยอ้างอิงจากแนวคำพิพากษาของศาลฎีกา ฉะนั้นคนที่จบเนติบัณฑิตก็จะได้แนวคิดในการตีความกฎหมายจากแนวคำพิพากษาของศาลฎีกา และข้อสอบของเนติบัณฑิต ผู้สอบต้องตอบตามธงที่ผู้ออกข้อสอบกำหนดไว้ล่วงหน้าแล้วเท่านั้น ถ้าตอบผิดไปจากธงแม้จะให้เหตุผลได้ดี แต่ก็ถือว่าสอบไม่ผ่าน เป็นไปตามหลักที่ศาสตราจารย์ดร.ทวีเกียรติ มีนกนิษฐ์แนะนำผู้สอบเนติไว้ว่า เอ็งถูก ข้าผิด เอ็งตก อันมีความหมายว่า ถ้าผู้สอบเนติตอบผิดธง แม้จะให้เหตุผลได้ดีเพียงใดก็ตาม แต่หากไม่ตรงกับธงคำตอบของอาจารย์ ก็ต้องถือว่าสอบตก โดยจะไม่ถือว่าอาจารย์ผู้ออกข้อสอบหรือข้อสอบผิด ทนายความเป็นเรื่องการใช้ตัวบทกฎหมายในทางปฏิบัติ โดยอ้างอิงจากองค์ความรู้จากหลายแหล่ง ไม่ได้ยึดถือแค่แนวคำพิพากษาของศาลฎีกา แต่เพียงอย่างเดียว อาจจะเอาแนวคิดมาจากคดีของต่างประเทศก็ได้ อาจจะเอาแนวคิดมาจากต้นร่างของกฎหมายก็ได้ อาจจะเอาแนวคิดมาจากความเห็นของอาจารย์ทางกฎหมายก็ได้ และที่สำคัญ การทำคดีจริงกับการตอบข้อสอบเนตินั้นไม่เหมือนกัน เพราะข้อสอบของเนตินั้น เขาสรุปข้อเท็จจริงมาให้แบบสำเร็จรูปแล้ว จึงไม่อาจจะโต้แย้งหรือเปลี่ยนแปลงข้อเท็จจริงในข้อสอบได้ แต่งานของทนายความข้อเท็จจริงยังไม่นิ่งและแปรผันได้ตลอดเวลา แม้คดีฟ้องศาลไปแล้ว ก็อาจจะมีข้อเท็จจริงใหม่เพิ่มเข้ามาได้ตลอดเวลา ฉะนั้นทนายความจึงไม่ต้องยึดหลักการแบบเดียวกับเนติบัณฑิต และที่สำคัญไปกว่านั้นคือ ทนายความไม่ยึดแนวฎีกาเป็นสารณะ เพราะทนายความมีหน้าที่สร้างแนวฎีกาใหม่ๆ ไม่ได้มีหน้าที่เดินตามแนวฎีกาเยี่ยงทาสเดินตามนาย ดังนั้นทนายความจึงควรมีแนวคิดการตีความกฎหมายที่กว้างกว่าคำพิพากษาของศาลฎีกา หรือกว้างกว่าแนวคิดของเนติบัณฑิต การเรียนจบเนติบัณฑิตของทนายความ ควรทำให้ได้องค์ความรู้ใหม่ๆเพิ่มขึ้น ไม่ใช่ว่าทำให้องค์ความรู้ของตัวเองแคบลง ถ้าองค์ความรู้แคบลง แสดงว่าการที่ไปเรียนเนติและสอบได้นั้น ไร้ค่าและเสียเวลาอย่างยิ่ง นอกจากนี้ทนายเกิดผลเห็นพ้องกับบทความนี้ด้วยค่ะ โดยทนายเกิดผลได้โพสต์ข้อความระบุว่า เห็นพ้องด้วยกับบทความนี้ การเป็นทนายความใช่ว่าจะเปิดตำราว่าความอย่างเดียว หลายๆฎีกาที่เกิดขึ้น เพราะทนายความเห็นต่าง ทนายความสร้างฎีกาใหม่มากมาย เป็นทนายความไม่ควรยึดติดทฤษฎี ทำไปเถอะ ได้ไม่ได้อีกเรื่อง ขออย่างเดียว อย่าทำให้คดีเสียหาย และเป็นภัยต่อลูกความก็พอ ล่าสุด ทนายตั้มได้โพสต์ข้อความระบุว่า หลายวันมานี้ ปักหลักอยู่กกอกครับ ดูความน่าจะเป็น และเก็บข้อมูลอะไรหลายอย่าง อยากย้ำเตือนให้ทุกคนทราบว่า ผมไม่ได้แทรกแซงคดีที่ยังไม่ได้เป็นคดีแต่อย่างใด แต่ร้องขอความเป็นธรรม เนื่องจากระบบกฎหมายไทย เป็นระบบกล่าวหา กันไว้ดีกว่าแก้ครับ ทางด้านแฟนคลับ FC ก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันมากมาย ขอหยิบยกข้อความมาอ่านให้ฟังนะคะ ท่านนี้บอกว่า สู้ๆค่ะ เชียร์ทนายตั้มเต็มที่ ผิดว่าไปตามผิด แต่ไม่ใช่จับแพะเพื่อปิดคดี สู้กันด้วยหลักฐานและยุติธรรม ไม่ใช่ตามกระแส ด่ากันไปมา รักทีมทนายตั้มทุกคนค่ะ ท่านนี้บอกว่าเราห้ามความคิดใครไม่ได้ แต่เราทำสิ่งที่คิดว่าถูกที่สุดค่ะ กันไว้ดีกว่าแก้ เพราะคนไทยส่วนใหญ่เชื่อในสื่อ เลยไม่คำนึงถึงหลักความเป็นจริง เรามีความรู้ สิ่งไหนที่คิดว่าเหมาะสม แล้วเดินหน้าต่อค่ะ อย่าได้ใส่ใจกับคนบางกลุ่ม ท่านนี้บอกว่าคงเป็นเคสแรกนะคะ ที่เจอแบบนี้ เป็นบทที่ท้าทาย มั่นใจว่าทนายเอาอยู่ ไม่อวยใคร ถ้าลุงทำผิดก็จับไปเลย แต่ถ้าเขาบริสุทธิ์ แต่สังคมบางส่วนพิพากษาเขาไปแล้ว ท่านนี้บอกว่า สรุปทนายตั้มลงความเห็นว่า น้องชมพู่ไม่สามารถเดินขึ้นไปเองได้ ต้องมีคนนำน้องขึ้นไป และไม่ต่ำกว่า2คน ซึ่งเป็นไปได้ทั้งสองฝั่ง คือฝั่งพ่อแม่ หรือฝั่งป้าลุงเขย มีพิรุธพอๆกัน คดีนี้ถึงจะไม่ใช่ฆาตกรรมทางตรง แต่ก็เป็นการฆาตกรรมทางอ้อม การให้เด็กน้อยหลงป่า ผจญความหวาดกลัวยามค่ำคืน อดข้าวอดน้ำจนตาย คนทำต้องมีจิตใจไม่ธรรมดา คดีนี้ขอนำความศรัทธาทั้งหมดมากองไว้ที่หัวใจทนายตั้ม ทำความจริงให้ปรากฏ คนชั่วต้องได้รับกรรม น้องชมพู่รอความยุติธรรมอยู่ค่ะ ท่านนี้บอกว่า ลุงแค่ถูกสงสัยจากผู้ที่เขาสูญเสียอ้างลอยๆเท่านั้น ไม่ใช่จากตำรวจ แต่ทุกสื่อที่โจมตีลุงพล และจากคนที่พร่ำมากไป จนเหมือนตัวเองเขียนบท หรืออยู่ในเหตุการณ์จริงๆ จนมากล้น มันก็ทำให้สภาพจิตใจย่ำแย่ ถ้าเขาไม่ใช่จริงๆ มันจะเป็นยังไงคะ เห็นด้วยค่ะ กับการที่เอาใจเขามาใส่ใจเรา ทุกอย่างต้องเป็นไปตามความยุติธรรม ทั้งหลักฐานและพยาน แต่รู้สึกว่าตั้งแต่มีรางวัลนำจับ พยานหลักฐานออกมาเยอะ เกินความจริงเพียบเลยค่ะ ท่านนี้บอกว่า ตอนนี้ต้องแยกแยะให้เป็นคดีคดีไปนะคะ ไม่ใช่เหมารวม เห็นบางคนฟันธงลุงพล ทั้งๆที่ไม่แยกแยะเป็นคดีคดี ลุงพลก็เหมือนคนทั่วไป มีรักโลภโกรธหลง อยู่ที่ว่าจะมากน้อยอย่างไหน จะสำนึกผิด ชอบชั่วดีอย่างไหน สู้ๆนะคะ คุณทนาย
หากมีอะไรอัปเดตจะมาเล่าสู่เพื่อนๆฟังอีกนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ